ช่วงนี้ยังคงมีการจัดงานวันนักประดิษฐ์นะคะที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันนักประดิษฐ์แห่งชาติด้วยวันนี้มีอีกหนึ่งผลงานของนักประดิษฐ์ไทยมานำเสนอกันแล้วก็ต้องบอกว่าภาคภูมิใจเพราะว่าเกี่ยวกับการเกษตรของบ้านเราด้วยนะคะนั่นก็คือปุ๋ยที่ทำมาจากเปลือกหอยนั่นเองผ่านการทดลองแล้วนะคะแล้วก็พบว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้เป็น2เท่าเลยทีเดียวเป็นยังไงไปดูเรื่องนี้กับคุณอรวรรณ ฤทธิไกรค่ะ
เปลือกหอยบดละเอียดเหล่านี้คือวัตถุดิบสำคัญของการผลิตปุ๋ยเพื่อเป็นสารปรับปรุงดินโดยไม่ทำให้เกิดสารตกค้างในธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้ปุ๋ยเปลือกหอยสามารถช่วยให้เกษตรกรเพิ่มผลผลิตได้คือสารตั้งต้นที่นำมาใช้ในการผสมกับเปลือกหอยโดยแต่ละสูตรนั้นทางอาจารย์บรรจงบุญชมอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้คิดค้นให้มีความแตกต่างกันก่อนนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อให้พวกเขาสามารถผลิตปุ๋ยเปลือกหอยใช้เองลดต้นทุนในการขนส่ง
เลยมองเห็นว่าทั้งนั้นเราเอาเปลือกหอยเนี่ยที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตของปูนเนี่ย มาแปรรูปเป็นแคลเซียมรูปอื่น ที่สามารถใช้ในเกษตรกรรม และก็เกษตรกรรมก็ใช้งานอยู่แล้วนะครับหลายๆตัวครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราจะพยายามลดขยะของเปลือกหอยที่มีอยู่นะครับ
แปลงปลูกฝรั่งในเขตตำบลหัวโพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
ของเรามันไม่ได้ราคา
คือแปลงทดลองที่ทางเกษตรกรเจ้าของสวนได้นำปุ๋ยเปลือกหอยมาใช้กับต้นฝรั่งทั้ง30ไร่
ต้องไม่ให้เกินลูกละ 5 ขีด ขายดี
ผ่านไปกว่า1ปีหลังได้ทดลองใช้ปุ๋ยเปลือกหอยพบว่า
กิมจูทำยากกว่าแป้นถ้าแป้นลูกใหญ่อย่างนี้ยังไม่ลาย
ฝรั่งให้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นสภาพดินก็ดีขึ้นไม่แห้งแข็งลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมีและที่สำคัญคือไม่มีสารอันตรายต่อตัวเกษตรกรและผู้บริโภค
ห่อได้ แต่ก่อนในรุ่นนั้นที่ก่อนที่เขาไม่ให้ทดลองอ่ะ ลูกอย่างนี้มันร่วงเป็นแถวเลยอากาศไม่ดีอ่ะ พอดีจันยะเข้ามาว่าเอางั้นเดี๋ยวลองตัวนี้ก็เลยพาเจเล็กเข้ามา เขาติดมาให้ลองผมก็ลองทีเดียวหมดขนาดเลย หยุด
ทดลองใช้แล้วมันเห็นผลชัดเลย
เห็นผล
ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
น้ำหนักดีนะแล้วลูกมันจะขาว
คือ
ผิวขาว
มันสวยขึ้นมันดูแบบ
ผิวขาว
เวลาลูกค้ามาซื้อก็ดูดีขึ้น
เวลาตัดแขกนี่ถ้าไม่เก่งจริงตัดจะติดอ่อน
ค่ะ
เพราะมันขาวตั้งแต่ยังไม่ทันแก่เนื้อแข็งๆนะ
ใช่ไหมเราก็ต้อง
เช่นเดียวกับสวนฝรั่ง8ไร่แปลงนี้ซึ่งทางนายไมตรีสุวรรณอยู่สิริชาวสวนอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีได้หันมาใช้สารปรับปรุงดินที่ผลิตจากเปลือกหอย จากเดิมที่ดินเคยแห้งแข็งหลังเติมสารปรับปรุงดินไปเพียง1เดือนสภาพดินก็กลายเป็นดินร่วนสามารถปลูกพืชได้ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น
ซึมลงข้างล่างได้
ร่วนมาก แล้วอยู่ได้ต้องเป็นปีเหมือนกันนะ ผมใส่ตั้งแต่ต้นปีนะปีที่แล้ว เนี่ยครบปีของอาจารย์เขาว่านะทีแรกมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกมันจะเป็นปั้น
มันเป็นก้อนเหนียว
มันจะเหนียว แล้วคือหน้าดินเนี่ยมันจะเป็นตะไคร่
นี่เลย
สำหรับพืชสวนครัวอย่างโหระพาและมะเขือ
ลูกแควมันดี
ที่ทางเกษตรกรยืนยันว่าหลังได้นำปุ๋ยเปลือกหอยมาใช้ฉีดทั่วทั้งแปลงพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็พบว่าปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบ 2เท่าตัว
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ เก็บมากขึ้นไป แต่ว่าแต่มันแหละไป ผลมันสวยขึ้น
แล้วพอหลังจากที่มีการมาใช้ฮอร์โมนสูตรที่อาจารย์เขาคิดเนี่ย
มันก็ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ก็เก็บคราวหนึ่งก็เกือบ700แล้ว
สักประมาณเดี๋ยวนี้ เกือบ700โลจาก200กิโล เพิ่มมาเป็น700กิโลแล้วเรื่องของการดูแลต้นนะคะหลังจากเราใช้เราต้องแบบดูแลเพิ่มมากขึ้นไหมหรือว่าก็ปกติเหมือนเดิมเลย
ไม่ก็ปกติเหมือนเดิม
ไม่เพียงแค่สวนฝรั่งและแปลงปลูกผักสวนครัวที่ได้มีการทดลองนำปุ๋ยเปลือกหอยไปใช้แต่อาจารย์บรรจงบุญชมผู้ประดิษฐ์ปุ๋ยเปลือกหอยยืนยันว่าปุ๋ยดังกล่าวสามารถใช้ได้กับพืชทุกประเภททั้งข้าวสวนผลไม้สวนยางพาราไม้ดอกไม้ประดับและพืชอื่นๆโดยเป็นปุ๋ยที่ไม่ก่อให้เกิดสารตกค้างและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมติณภพศรีสวัสดิ์ถ่ายภาพอรวรรณฤทธิไกรรายงาน